เจ้าคิดว่าข้าทำอะไรอยู่
เช็ดตูดอยู่มั้ง
งั้นเจ้าก็คงกินขี้ข้าอยู่มั้ง เฮ้ย งั้นเดี๋ยวข้าลงไปข้างล่างเองแล้วกัน ความจริงที่ขึ้นมาข้างบนเพราะไม่อยากตากผ้าเฉย
ถ้า
ได้ยินว่าพ่อจะซักผ้า
ถ้าแกไม่ตายฉันจะกินแก
เฮ้ยแล้วเจ้าขยายดินแดนอีกแล้ว แต่ที่ที่ข้าจะให้เจ้าสู้กับบอสจะเป็นที่แคบแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโอเคข้าไม่เสกอะไรโกงๆมาสู้หรอก
เอิมแต่ข้าให้เจ้าสู้ในโหมด Survival นะ มีค่าที่เป็นครีเอทีฟแล้วข้าก็จะปรับให้เจ้าเป็นระดับต่ำค่าหน่อย เพราะยังไงนั่นคือเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้าแน่นอน ที่ไม่เซอร์ไพรส์หรอก แค่มันจะสนุก แต่เจ้าก็ต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปสู้กับบอสอะนะ หรือจะให้ข้าเป็นบอสก็ได้นะ เป็น last boss อะ
ไม่เอา
แต่ก็เป็นบอสที่กากที่สุด
ถ้าข้าโดดขึ้นที่สูงทีหนึ่งเจ้าหัวแตกตายเลยนะ
เจ้า ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าใช้ค้อนนั่นนะ แค่ snowball สู้บอส อันนี้พูดเล่น แต่ถ้าของจริงก็ อืม รังผึ้งมั้ง ก็อาจจะเป็น iron golem เลยเจ้าจะไม่จำเป็นต้องโจมตีเอง แต่เจ้าจะต้องเสกอะไรบางอย่างเพื่อมาโจมตีบอส อารมณ์เหมือนที่เซฟเล่นกระดานหมากรุกอะนะ เล่นเขาไม่แกล้งกัน
ไม่รู้ดิ
เอาล่ะข้าปูพื้นใกล้เสร็จแล้ว
ถ้าข้าใส่ลูกศรมันจะแหลกว่ะแต่งั้นขอใส่ไอ้ตัวนี้ไปแล้วกัน
ยังไง
วินชาร์ด ใส่ได้เยอะแล้วก็ยิงได้แรงดีกระสุนปืนสลาตันเนี่ย ปะสลาตัน ดูดิ ยิงไกลมากโห แล้วพอโดนเรานะมันก็จะ คือมันคือปืนยิงระเบิดเลยอะ เจ้าดูดิ นั่นคือเจ้ากับเชอร์มา
เจ้าทำอะไร
ข้ายิงเชอร์มาอยู่
อ่า
ไม่ถึงน้องเชอร์มาเท่าไหร่เอาประมาณนี้แล้วกัน เชอร์มาไม่ตายแน่นอนมันโดนระเบิด ยิง กระสุนมันว่าวเลย ไม่โดนเชอร์มานะ เชอร์มาเลือดเท่าไหร่เอง ก็ดูเชอร์มาดิ โอ้เรียบร้อย
เจ้า ข้าเชื่อมาก
ถ้าลองใช้วิธีลูกแบบ หยวก โดยลูกหยวกเขาจะยิงแบบนี้ครับ
ไม่ต้องห่วงว่าใครมีใครเชื่อมาอยู่อีก
ใช้วัวแกะมันเจาะคอตายเลยใช่ไหม
D'un enfant sur le Fariboule
โอเคระบบใช้ได้
Manette, Donnez point à Volinette, Pina sans mi manicette, d'un enfant sur le
ไม่ได้ อยากรู้ว่ากี่ damage ถึงจะตายอีกตัวเนี้ยไหนขอลองดูดิ ไอตัวบอสใหญ่ประจำ map เนี่ย เอาแค่นี้ก่อน อุ้ย hitbox แม่ง รอแป๊บหนึ่งต้องใช้วิธีการโกงแล้ว
เดี๋ยว แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าจะให้เจ้าสู้ในโหมด Survival อ่ะ งั้นเดี๋ยวข้าให้ของพิเศษไปละกันนะ
สเกลมาจากไหนเดียวเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ไอ้ยวก
เอาบอสมาเพิ่ม เอาบอสไปเลย
สเกลคาทาลิสเดี๋ยวก่อนนะมาจากไหน
ทำนี้ร่างกายเรา
เจ้าได้วางเจ้าพวกสิ่งนี้ไหมตะไคร่พวกเนี้ย
ข้าข้าไม่ได้วางนะ ข้าวางแค่บนหลังคา
มึงลามมานี่ได้หรอ ถอดออกเลย รุนแรงมากครับแบบนี้
โอ้ my god
ขนาดบนหลังคาแม่งดูลุกลามไม่ได้ไม่ไงลามอย่าหวังเลยว่าจะวางตรงอื่นเลย
โอ้ มันไม่ควรจะเป็นงั้นได้
ไม่รู้แล้วมันลามใส่บล็อกทองแดงด้วยนะ จะใช้บล็อกอย่างอื่นบางเลยที่มันดูสมเหตุสมผลหรือไม่ก็
โอ้ งั้นเจ้าก็เป็นคนวางเองเลย
อ๋อรู้แล้วว่านอนตรงไหน ข้านอน
เจ้าต้องสู้กับบอสที่เป็นแมลงอยู่สามตัว หรือถ้ามีบอสเยอะกว่านี้เราก็เอามาใส่ในข้อหากันนะ
ให้สู้ด้วยอะไรเนี่ยฮะ
สู้ได้อะไรกันเหรอ สู้ด้วยอาวุธที่โหดที่สุดในเกมละกัน เพราะยังไงเจ้าก็ต้องสู้กับบอสสามตัวเลย
ว่าไม่ใช่เล่นเลยนะเรเดียนเนี่ยตัว
ถ้าจะค่อยๆสู้กับบอสทีละตัวก็ได้อยู่แล้ว
ไม่สิ ไม่มีเรเดียนนี่ว่าข้าพูดผิดหน่อยเมื่อกี้คือก็นั่นแหละ
อย่างน้อยก็ไม่มีบอสแมลงปลาขี้ไหม
นี่เลยที่นอนเจ้าเอาสีอะไรเลือกมาเร็วๆ
สีฟ้า ฟ้าทะเล
นี่ไงฟ้าสีดำทะเลโดยเตียงเจ้าจะอยู่ตรงใกล้ๆกระถางหมักปุ๋ย
ฮะ
ไว้ให้นอนผ่อนคลายแล้วก็แบบทำแบบหมักปุ๋ยไปในเวลาเดียวกันนี่แหละบ้านแมลงสาบ
ฮะ บ้านแมลงสาบ
แต่จริงเจ้าเป็นแมลงแบบมันเป็นด้วงอะไอตัวนี้จำไม่ผิดนะฮอร์เน็ตก็คือยุง
มันคือแมลงมุม
แมงมุม
แมลงมุม
ทำไมเรียกว่าแมลงที่มันเป็นแมง
แม่มันคือแมลงมุม
จริงก็เป็นตระกูลเดียวกันนั่นแหละแมงแมลงแมงดวกแมงเดือก
อืม ข้าเพิ่งรู้ว่ามีรั้วทองแดงแดง
ไหนไม่ใช่เป็นลูกกรง
เอ้ยนี่ลูกกงรั้ว
ไว้จับเจ้าเข้าคุกนะ
รั้วรั้วให้พี่เซฟสู้รั้วอย่างนี้เลยรั้วหรือกรงขังก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชอบโคมไฟทองแดงอะแค่นั้นแหละ
สวยใช่ไหมล่ะ
เหมือนตุดคือมันทำง่ายแล้วมันก็สวยอะแต่จากโคมไฟปกติที่มันก็สวยนะดูคลาสสิกนะแต่มันทำยากเว้ยเอาง่ายไอ้นั่นมันดูสวยกว่าไอ้ตัวนี้ยูนิคลับแต่ชอบที่มันทำง่ายแหละแต่ไอ้นั่นครับยากชิบหายต้องใช้เหล็กแล้วท้ายเกมเหล็กหาง่ายต้นเกมกว่าจะได้สักทีเกือบตายอะยิ่งโหมด
อืม
hardcore นี่คือมันตีแรงอยู่แล้วง่ายๆนะ
เออเกือบตกบางทีเจ้าจะเรียกมันว่าลูกกรงแต่มันจะเป็นรั้วตอนที่เจ้าสู้กับบอสล่ะ
รู้ว่าดู
ความจริงข้าทำรั้วไว้เพราะกันบอสมันตกไม่ใช่อะไรหรอก
กันบอสตกไม่ได้กันคนเล่นตก
ใช่ไม่ได้กันคนเล่นตก พอข้าไม่กันเจ้าตกก็เดี๋ยวเจ้าก็ตก
เจ้ามันใจดี ไม่ต้มโจ๊กให้พ่อกินแล้ว เอ้ยมาม่าต้มมาม่ายัง
ยังไม่ได้ต้มมาม่า ข้ายังไม่ได้ลงไปข้างล่าง
ไงพ่อก็ต้องกินเดี๋ยวข้าต้มมาม่าให้พ่อก่อนนะ
งั้นข้าจะลงไปต้มด้วยเลย
ความกตัญญูกตเวดานั้นเป็นสิ่งที่หาได้
ไม่ได้นะ เอาล่ะต่อไปก็ ข้าไม่รู้ว่ามันจะฝูงพอที่บอสมันจะไม่ เติม แต่เจ้าต้องสู้กับบอสสามตัวนั้น
บอสดวก
เพราะชีนิน ขอให้รอดละ
ขอให้ดวกแล้วกัน
อืม
สาบตัวมันในคอยเดียวคอยเดียวไม่ไหวอ่ะเฮ้ย
ก็ให้เนี่ยเรามีคันโยกให้พี่เซฟด้วยให้พี่เซฟกดแล้วมันก็จะออกมา
แล้วฮิตบ็อกบอสมันยากอ่ะตัวมันใหญ่มันเลยเล็งยากเลยนั่นแหละปัญหา
ไม่มีปัญหาเพราะว่ายังไงบอสเราแบบให้พี่เซฟค่อยๆนี่เลยละ แล้วก็ควรจะทำโซนปลอดภัยให้หน่อย
ไม่ให้กงไปก่อน
ฮ่องกงไงรู้จักไหมฮ่องกง
กงไม่ใช่กงไม่ใช่ เรียบร้อยแล้ว ข้าไปต้มก่อน
โอเค นี่คงจะเป็นมาม่าที่กินอร่อยจน เอ เอฟ เค นานเลย อ๋อช็อกโกแลต ฮะ ไม่มีใครกินช็อกโกแลตกับมาม่าชีส อืม อ่า อร่อยไหม
เค็มนัวปนกับรสมาม่าอร่อย
อ่า อ่า
ไอ้นี่คอมพ่อมันพังหรือยังไงวะ
อืม เกิดอะไรขึ้นกับผมพ่อนะ